นักพัฒนา Bitcoin เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับกับผม zacknowbody ครับผม เจอกันแบบนี้ทุกวันฮะแปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ รายงานจาก Adelaide South Australia ครับผมต้อนรับทุกคนครับที่ตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency ผ่านทาง Cryptotalk ครับ รวมถึงน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในวงการนี้ด้วยนะฮะ วันนี้มีข่าวคราวเกี่ยวกับ Bitcoin มาฝากกันนะฮะ เป็นเรื่องราวของการเพิ่มขึ้นของนักพัฒนา Bitcoin ครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะฮะ ก็ Bitcoin ฮะมีการพัฒนาให้มีความ การกระจายอำนาจหรือมีความ decentralized มากขึ้นครับตามกาลเวลาครับ โดยเฉพาะในปัจจุบันที่มี Ecosystem นะที่กว้างมากกว่าเมื่อก่อนนั่นเองครับ บริษัท New York Digital Investment Group ครับหรือว่า เอ็น วาย ดี ไอ จี ฮะ ซึ่งเป็นบริษัทที่สนับสนุน Bitcoin ฮะได้เปิดเผยรายงานในเดือนกันยายนที่ตรวจสอบว่า Bitcoin เนี่ยมีจำนวนนักพัฒนาเพิ่มขึ้นอย่างไรครับ โดยในรายงานสามารถสรุปมาได้ดังนี้นะฮะว่าเครือข่าย Bitcoin ครับเปิดตัวในเดือนมกราคมปี สองพันเก้า ครับ ตอนนั้นเนี่ยมีนักพัฒนา ที่กำลังพัฒนาอยู่เพียงแค่ สี่สิบถึงหกสิบ รายต่อเดือนนะฮะโหน้อยมากนะ สี่สิบถึงหกสิบ คนเองนะฮะ แล้วก็แต่ว่านั่นไม่ได้เป็นหน้าเดิมทั้งหมดนะครับ โดยตอนนั้นเนี่ยมีนักพัฒนาจำนวนกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ รายครับที่ได้เข้ามาร่วมพัฒนา Bitcoin ครับ โดยมีนักพัฒนารายใหม่นะเข้ามาพัฒนาประมาณเดือนละ ห้าถึงสิบ รายครับ แล้วก็มีนักพัฒนาบางคนครับที่เลือกใช้งานมันนะหรือว่าพัฒนามันน้อยลงนะครับ ซอฟต์แวร์ประมาณ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ Bitcoin Core ครับบน GitHub ถูกพัฒนาโดยนักพัฒนาจาก ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกครับ แล้วก็อย่างไรก็ตามมาทางบริษัท NYDIG นะฮะหรือว่า เอ็น วาย ดี ไอ จี เนี่ยระบุว่าการพัฒนาส่วนใหญ่มาจากในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปนะครับ โค้ดของ Bitcoin Core ครับมากกว่าครึ่งหนึ่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับมาจากนักพัฒนาที่เริ่มก้าวเข้ามาใน Ecosystem ของ Bitcoin ครับหลังจากเกิดตลาดหมีในปี สองพันสิบเจ็ด ครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ย Bitcoin Core เคยมีผู้ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลในการตรวจสอบว่าซอฟต์แวร์เนี่ยได้มีการติดตั้งโค้ดที่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้งานหรือไม่ฮะอย่างไรก็ตามฮะในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับบทบาทของผู้ดูแล Bitcoin Core ได้ถูกยกเลิกไปแล้วก็ได้เปลี่ยนไปใช้รูปแบบอื่นครับในการดูแลฮะโดยทางบริษัท NYDIG ครับกล่าวว่าในอนาคตครับกลุ่มผู้ดูแลเหล่านี้จะต่างออกไปนะฮะต้นปีที่ผ่านมาฮะนางกอเรียเซานะฮะ กลายเป็นผู้ดูแล Bitcoin หญิงคนแรกครับที่เป็นที่รู้จักในโลก Bitcoin ครับนอกเหนือจากโปรโตคอลหลักของ Bitcoin Ecosystem ที่กว้างขึ้นนะฮะ ยังดึงดูดนักพัฒนาที่กำลังใช้งานอยู่ให้มีจำนวนมากถึง หกร้อยถึงหนึ่งพัน รายต่อเดือนครับ โดยตอนนี้นะคาดว่ามีนักพัฒนา Bitcoin อยู่ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพัน รายฮะแล้วก็จากข้อมูลนะพบว่าตัวเลขนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับเมื่อเวลาผ่านไปแล้วก็ ตัวเลขนี้อาจจะมีความสัมพันธ์บางอย่างกับการ halving ของ Bitcoin ครับสุดท้ายทางบริษัท Nydic เองก็ได้สรุปรายงานการพัฒนาของ Bitcoin ว่า Ecosystem และก็นักพัฒนายังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งมีสาเหตุมาจากการสนับสนุน Bitcoin ที่มีอยู่ทั่วทุกมุมโลกครับแล้วก็การเข้าถึง Bitcoin เนี่ยที่มากขึ้นในฐานะระบบการเงินของโลกนั่นเองนะครับ ก็มีการเติบโตขึ้นเรื่อยๆฮะแล้วหลายคนก็ยังเชื่อว่า Bitcoin จะเป็นสกุลเงิน หลักๆสกุลหนึ่งที่เป็นสกุลดิจิทัลนะของโลกนะอย่างแน่นอนในอนาคตครับซึ่งมันก็มีความมั่นคงไม่แพ้ทองคำดิจิทัลเหมือนที่ หลายๆคนเคยพูดไว้นะครับ ก็ ทั้งหมดต้องอยู่ที่ความเชื่อมั่นนะแล้วก็การเข้ามามีส่วนร่วมของคนหน้าใหม่ๆทุกคนด้วยนะเกี่ยวกับการถือครอง Bitcoin นั่นเองนะครับมันจะเติบโตต่อไปยังไงเราต้องจับตาดูกันให้ดีกันแล้วกันนะฮะหวังว่าข่าวนี้จะเป็นประโยชน์คุณแล้วก็ช่วยคุณมั่นใจ Bitcoin มากขึ้นนะครับยังไงช่วยกดไลค์แชร์ส่งต่อคลิปนี้เพื่อนๆด้วยนะรวมถึง สามารถ support ช่องนี้เป็นทางการได้ฮะโดยการกดปุ่มจอยฮะเป็น member เปย์รายเดือนนะเป็นแบบแฟน big fan หรือว่า super exclusive fan ก็เลือกเอาได้เลยนะฮะ หรือว่าจะโอนมาเป็น ยู เอส ดี ที หรือว่า บี ยู เอส ดี ก็แค่เลื่อนใต้คลิปนี้ฮะ copy wallet address แล้วก็โอนได้เลยนะครับผมติดตามทุกคลิปทุกคอนเทนต์จากช่องนี้ได้ฮะโดยการกด subscribe และกดกระดิ่งครับกดแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นรับรองว่าไม่พลาดทุกคอนเทนต์แน่นอนฮะ ใครเคยกดไลค์จะกดซ้ำนะใครไม่เคยกดกดได้เลยครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ